ย้ำกันที่สุด นี่ย้ำกันเลยวันนี้วันนี้มาย้ำเลย ย้ำบริเวณด้านหลังพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ ย้ำเลยเห็นหลังแล้วจ่ายตังค์ นี่ เนื้อหนึกแน่นนวลฉ่ำแข็งแกร่งริ้วร่องรอย อันนี้คือเป็นใบประกันเป็นใบการันตีก่อนที่จะจ่ายตังค์ในพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ผม จะมาย้ำย้ำด้านหลัง แล้วก็ขอบข้างเนี่ย ขอบข้างในพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อสังกยา เนี่ยเนื้อสังกยา ริ้วละ ริ้วร่องรอยสำคัญรอยปูไตนอนด้นรังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์รูพุน รอยปูไต ริ้วระแหงด้านหลังที่เป็นเกล็ดกระดี ริ้วระแหงคล้ายๆ ผืนหนาหน้าแหลง หรือคล้ายๆรากใบผักชี นี่คือทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง เสียงดังๆเล่าให้ลูกหลานฟัง เล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยอย่าได้รีบเสียสตังค์อย่าได้เสียรู้คน นี่วันนี้เอาไว้ชัด เอาไว้ช้าๆเอาวันชัวชัว เนี่ย ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยช้าๆชัวชัวชัดชัดๆคือเป็นเอกลักษณ์ในพระสมเด็จวัดระฆังแยกเสร็จเด็ดขาดจากพระเกจิพระเกจิไม่มี ไม่มีอย่างเด็ดขาดพระธรรมเทียมห่างกันฟ้ากับดินฟันธง นี่ให้ท่านดูพิจารณาเลยหลุมเล็กๆหลุมดำเป็นรูพรุนเป็นรอยปูไต่เป็นรอยหนังหลอนด้นเป็นรังปลวกเก่าๆเนี่ย เนี่ยเก่าๆ เนี่ยรังปลวกเก่าๆมีที่เดียวในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยหลุมดำๆเนี่ยหลุมดำๆเล็กๆเนี่ย เป็นรังปลวกเก่าๆ ที่เขาบอกเนื้อในเน่าๆนี่แหละ มีที่วัดระฆังวัดเดียวเท่านั้นเองวัดอื่นจะไม่มีอย่างเด็ดขาด พระสมเด็จวัดระฆัง นี่ริ้วด้านหลังเนี่ยริ้วริ้วริ้วร่องรอยด้านหลังเนี่ย ด้านหลังทั้งผืนเลยเนี่ยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เป็นใบประกันที่ท่านอาจารย์เตรียมประวายบอกเป็นใบประกันเลยต้องเกิดต้องมีต้องเห็นในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ย สัญลักษณ์สิบสามอย่าง เนี่ยอยู่ในด้านนี้เลยครับรอยปูไต่นอนนุ่นรางปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ริ้วระแหง เป็นเกล็ดกระดีเหมือนผืนนาหน้าแล้งรอยย่นสังกยาเนี่ยอยู่ด้านด้านหลังบริเวณด้านหลังเนี่ยในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ให้ท่านดูกันชัดๆให้ดูกันชัดๆให้ดูกันชัวร์ๆนี่ ริ้วระแหงเนี่ยเนี่ย เหมือนผืนนาหน้าแล้งเนี่ย ริ้วระแหงด้านหลังเนี่ยให้ท่านได้ดูกัน เนี่ยเกิดขึ้นที่เดียวในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ยบริเวณขอบข้างเนี่ย ขอบข้างเนี่ย ขอบข้าง เป็นเอกลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์อันสำคัญของพระสมเด็จวัดระฆัง วัดอื่นไม่มี ถ้าไม่มีอย่างนี้ผมฟันธงผมคนเดียวนะครับฟันธงว่าไม่ใช่วัดระฆัง นี่ ขอให้ท่านเอาไปพิจารณาไปไปศึกษาเอาคลิปผมไปศึกษาไปอ่านตำราไปดูได้เลย และเอามาเป็น เนี่ยเอามาศึกษาดูได้เลยในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย หนึกแน่นนวลฉ่ำที่สุดเนี่ย ไม่แห้งเฉาตายไม่เป็นมันละเลื่อมเนี่ย หนึกแน่นนวลฉ่ำเนี่ยหลุมด้านนี้มีหลุมด้านหลังเนี่ยหลุมด้านหลังหลุมนี้เป็นเอกเป็น สิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดเลยอะ เนี่ย เป็นหลุมดำเป็นหลุมดำกว้างๆข้างในเนื้อในเน่าๆเก่าๆร้อยกว่าปีอ่ะนี่ที่ท่านครูเรียกรังปลวกนี่ผมผมชอบพูดบอกว่ามีรังปลวก รังปลวกเก่าๆเนี่ยเนี่ยอยู่ในหลุมหลุมนี้ รังปลวกเก่าๆไม่มีในพระธรรมเทียมไม่มีในพระเกจิ ฟันธงนี่ให้ท่านดูเลยเนี่ย เนี่ยให้ดูนี่นี่เนี่ยให้ดูนะ ต้องรู้ว่าชัดๆต้องทำไฟชัดๆเนี่ย เดี๋ยวหลุมดำเนี่ยหลุมดำเนี่ย หลุมดำเป็นเอกลักษณ์เลยในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ย เนี่ยหลุมดำเล็กๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยที่ที่ท่านที่ท่านเห็นดำๆเนี่ยคือเป็นรูนะครับเป็นรู เป็นรูแล้วข้างในรูเนี่ยเป็นเขาเรียกรังปลวกผมเรียกรังปลวกอะรังปลวกเก่าๆรังปลวกโบราณข้างในเนื้อเน่าๆแข็งๆนี่แหละครับคือทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังขอให้ท่านดูนะครับหลุมดำๆสองหลุมนั่นแหละ หลุมดำๆลึกๆข้างในเน่าๆไม่มีในพระเกจิไม่มีในพระธรรมเทียมฟันธง อันนี้เป็นทีเด็ดทีเด็ดอีกอย่างหนึ่ง น้ำมันตั้งอิ๋วน้ำมันตั้งอิ๋วเนี่ยที่รีดตัวออกมาอยู่บนพื้นผิวเนี่ย สมัยผมดูพระใหม่ๆผมว่า เอ๊ะมันเป็นอะไรเหมือนกับเป็นหนังยาง เป็นหนังยางไปไปติดหนังยางไปละลายติด พอเราพิจารณาดูให้ดีแกะ มาขูดมาดู เป็นน้ำมันตั้งอิ๋วที่ท่านครูพูดจริงๆเป็นน้ำมันตั้งอิ๋วเนี่ย เป็นยุคโบราณที่รีดตัวออกมาเนี่ยนี่ก็เป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ยเราก็ ให้ดูจะ อยากจะทำยังไงให้ดูชัดๆเนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่นี่ให้พอดูชัดๆเนี่ยเป็นน้ำมันตั้งอิ๋วที่รีดตัวออกมาเนี่ยให้ท่านดูอะ แล้วก็ดูหลุมดำอะหลุมดำนั่นน่ะไม่มีในพระเกจินะครับท่านไม่มีในพระธรรมเทียงนะครับท่าน นี่ขอบข้างเนี่ย ขอบข้างอย่างโบราณคือตัดตัดยุคโบราณอะ แล้วก็ผ่านมาร้อยห้าหกสิบปีแล้ว คนยุคโบราณผ่านกันมาหลายช่วงอายุคนอะลูบลูบคลำคลำ ทำน้ำมนต์ทำขอบข้างของพระของท่านศึกศึกบนบน ที่บอกว่าไร้สิ้นคนคิดทำคือคนคิดทำเทียมจะไม่มี นี่คือเป็นทีเด็ดอยากให้ดูตรงนี้อยากให้ดูอยากให้ดูนานๆอยากให้ไปขอดูไปดูที่อื่นไปดูท่านอาจารย์ไปขอเขาดู เอกลักษณ์อันสำคัญคือสัญลักษณ์ในพระสมเด็จวัดระฆังอ่ะเนี่ยริ้วระแหงที่เป็นเส้นๆเนี่ย วิ่งโค้งไปโค้งมา ในริ้วในริ้วระแหงอันเนี้ย ไม่ได้เป็นแยกอ้าแตกโผล่อะไรพวกนั้นไม่ใช่โยนทิ้งเลย เป็นริ้วระแหง เป็นริ้วระแหงเป็นเส้นเส้นวิ่งโค้งไปเข้ามาในริ้วระแหงก็เป็นเหมือนน้ำมันตั้งอิ้วอะ วิ่งไหล แบบ อยู่ในอยู่ฝังแน่นอยู่ใน ในในริ้วร่องรอยนั้นคือเป็นเป็นพระยุคโบราณอะเป็นพระยุคโบราณ เนี่ย ฝังแน่นมานานแล้วมาเป็นร้อยปีนะเนี่ย เนี่ยอยู่ร้อยปี ท่านไปขอท่านท่านท่านครู ท่านครูองค์คนดังๆลองท่านขอดู เนี่ยเอกลักษณ์ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนื้อสังขยาเนี่ยท่านได้เห็นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อสังขยาเนี่ย พระธรรมเทียมเนี่ยไม่เกิดเลยไม่เกิดไม่มีพระเกจิก็ไม่เกิด ฟันธงเลย นี่เอาคำพูดของท่านบรมครูมาพูดเลย เอาคำพูดของท่านบรมครูมาพูด เหมือนเหมือนได้ไปดูของครูท่านหนึ่งเขาบอก อ่านหนังสือของท่านอาจารย์เตรียมประวายชอบ ท่านดูท่านอ่านหนังสือของอาจารย์เตรียมประวายท่านจะไม่ ท่านจะไม่เข้าใจเพราะว่าท่านเขาเขียนไว้ลึก ถ้าไม่ได้ดูของจริงไม่ได้สัมผัสของจริงท่านจะไม่ทราบจะไม่รู้อย่างเด็ดขาด ต้องได้เห็นของจริงต้องได้รู้ได้สัมผัสของจริง ท่านอ่านตำราแล้วท่านจะเข้าใจตำราแบบท่องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ศิษย์มีครู ดูตำรามีตำรา ผมมี โชคดีที่ได้พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้มาเนี่ย โชคดีที่ได้มาเพราะ มีหนังสืออาจารย์เตรียมประวาย เล่ม เล่ม เล่มที่สองอ่ะ เนี่ยมีลายเซ็นท่านด้วยผมมี เพราะฉะนั้นที่ผมได้ศึกษาได้เรียนมาเนี่ย ได้รู้เนี่ย เพราะฉะนั้นจะไม่รู้หรอกถ้าไม่มีหนังไม่มีตำราไม่มีช่องทางเนี่ยจะไม่รู้เด็ดขาดว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังไม่รู้ไม่มีสิทธิ์ เนี่ย อ่านตำราดูตำราร้อยครูร้อยตำราดูมาหมดแล้วศึกษามาหมดแล้ว แล้วก็มาดูมาเห็น ถึง ฟันธง เนี่ยเราจึงกล้าผมฟันธงไปแล้ว อย่างนั้นไม่กล้าเขียนว่าเป็นพระสมเด็จแท้ช่องนี้ไม่ได้โม้แต่ว่าเป็นพระสมเด็จแท้ก็เขียนไปเลยว่าพระสมเด็จแท้ เนี่ยแท้ไม่แท้ขอให้ท่านดู เนี่ยให้ดูกันนานๆ ผมจะทำคลิปหมื่นคลิปอย่าเบื่อนะครับอย่าเบื่อวัดระฆังขอให้ท่านอย่าเบื่อเพราะว่า ให้ท่านไปถามครูดังๆดูเถอะ สักครั้งหนึ่งในชีวิต จะไปหาพระสมเด็จแท้ๆที่ไหนดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อเป็น แนวทางเพื่อเป็นหนทาง ท่านแนะนำเพื่อนๆมาได้ดูเลย ถ้าไม่ใช่ ท่านก็ไม่ต้องดูผ่านไปได้เลยแต่ถ้าใช่ ขอให้ท่าน ชักชวนเพื่อนๆเข้ามาดูเถอะ เป็นตำราเป็นวิทยาทาน เนี่ยเป็นวิทยาทานในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ท่านไปดูเลยและผมฟันธงเลย พระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านดูดู ที่ดูดู ขอให้ท่าน แจกแจงอธิบายมาอย่างให้ละเอียดอย่างนี้เถอะผมจะค่อยๆทำค่อยอธิบายไปทีละคลิปทีละคลิปเนี่ย วันนี้ให้ดูเนื้อข้างหลังเนี่ย เนี่ย คือเป็นเอกลักษณ์ในพระสมเด็จวัดระฆังอ่ะ ที่แยกเสร็จเด็ดขาดที่บอกว่าท่านครูบอกว่าแยกไปแล้ว แยกไปจากพระเกจิแยกไปจากพระธรรมเทียมแยกเสร็จไปเลย แยกเด่นโดดเด่นไปอยู่ข้างบนสูงโน้นเลย พระธรรมเทียมพระเกจิ เราจะไปดูพระเทียมเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราจะเสียสายตาแล้วเราจะจำเราต้องพยายามดูของแท้ของแท้ผมให้ไปดูที่ไหนอะดูหนังสือเล่มเก่าๆยุคเก่าๆอะที่มีถ่ายหนังสือ มีรูปภาพพระสมเด็จยุคเก่าๆอะที่ยุคยุคโน้นเขายังไม่มียังไม่มีผลประโยชน์กันนั่นแหละดูเหอะ พระเก่าๆมียุคยุคยุคแรกๆอะยุคหลังๆผมไม่เชื่อยุคแรกๆถ้าไปดูอะพระสมเด็จเก่าๆเนื้อเก่าๆสองพันห้าร้อยแบบนี้ไปดูเถอะ นั่นแหละท่านดูแล้วท่านดูเป็นตัวอย่างเลยนะ มีร้อยร้อยสองร้อยองค์อะที่เป็นหนังสือนะไปดูเถอะ แล้วท่านไปดูในหนังสือทั้งหน้าทั้งหลังเขาเขียนเป็นตำราออกมาเลย นั่นแหละดูของแท้ๆ อย่าไปดูของเทียมของเทียมท่านหนีไปเลย อย่าไปดูเดี๋ยวติดตา ติดตาแล้วเดี๋ยวไปเช่าไปเช่าของเทียมดูของแท้ติดตาดูของแท้เยอะๆดูของแท้ติดตาเยอะๆจะได้ไม่เลอะเทอะจะได้ไม่หลงทางจะได้ไม่เสียรู้คนเสียเสียใจเจ็บใจที่สุดสองร้อยห้าร้อยห้าหมื่นเจ็บใจมาดูช่องนี้ นี่ด้านหลังท่านดูเลย ด้านหลังวัดระฆังเนี่ยผมจะค่อยๆมาอธิบาย มีทีเด็ดในด้านหลังเนี่ยทีเด็ด ทีเด็ดที่เด็ดขาดเนี่ยผมค่อยๆพูดเนี่ย ที่ท่านท่านท่านครูพูดกันหลายคนน่ะ เนี่ย ก้อนมวลสารมงคลน่ะ ก้อนมวลสารผงพุทธคุณเนี่ยเนี่ยเหลืองเหลืองนวลนวลเนี่ยเนี่ยอยู่ที่ปลายไม้ผมเนี่ย ปลายไม้ของผมเนี่ย เหลืองเหลืองนวลนวลกลมกลมรีรีเนี่ยขนาดเม็ดถั่วเขียวถั่วงาที่ท่านบรมครูบรมครูพูดไว้นี่แหละฝังอยู่ ฝังอยู่ไม่ได้มีเยอะไม่ได้ไม่ได้มากไม่ได้เยอะไม่ได้เลอะเทอะเนี่ยฝังอยู่ในบริเวณขอบข้างเนี่ยเนี่ยเป็นธรรมชาติในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเนี่ยให้ดูเนี่ย เนี่ยก้อนมวลสารมงคล ที่ท่านครูบอกให้ลงกล้องนานๆถ้าเห็นถ้าเจอ เหลืองเหลืองนวลนวลกลมกลมรีรีดูแล้วชื่นตาชื่นใจเนี่ยอยู่ในขอบข้างเลยพระสมเด็จพระระฆัง ไม่ได้มีก้อนหินก้อนทรายก้อนกรวดไม่มี อย่าไปเชื่อไม่มีขวางแน่นพระยุคโบราณล่ะ เนื้อที่ท่านสำเร็จอ่ะคือขวางแน่นอยู่ด้านใน ขวางแน่นคงทนมาร้อยกว่าปีแล้ว นี่ ให้ท่านดูเนี่ยให้ท่านดูชัดๆใช้เวลาเนี่ย เนี่ยช่องนี้เดี๋ยวค่อยๆไลฟ์ค่อยๆทำเนี่ย แล้วเนื้อหนึกแน่นนวลฉ่ำหนึกนุ่มเนี่ยขอบข้างท่านดูขอบท่านดูขอบอ่ะเนี่ยขอบพระสมเด็จพระระฆังเนี่ยหนา หนึกแน่นตัดมือ แล้วก็เนี่ยสัญลักษณ์จ่ายตังค์นี่ริ้วร่องรอยจ่ายตังค์ท่านไปดูได้เลย ริ้วร่องรอยก่อนจ่ายตังค์วัดระฆังแหละถ้าไม่มี เสียสตังค์ เล่าลูกหลานฟังพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ไงบอกบอกต่อต่อกันเลย ยากทำเทียม